สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกค น วันนี้เรามากันที่สถานีรถไฟฟ้าสาย 14 นะคะ เราจะพาทุกคนมาลองดูกันว่าที่นี่สถานีที่เนี่ยมีของกินอะไรอร่อยๆบ้าง
เยอะ
จริงปะเราทำการบ้านมานิดหน่อยแล้วแหละ เรารู้แหละว่ามีของกินอร่อยๆ ก็เลยอยากพาทุกคนมาลองชิมกัน
วันนี้เราสองคนออกเดินทางตอนเช้าด้วยรถไฟฟ้า ช่วง 8 โมงมันก็จะแน่นๆ จากบ้านของเราสองคนก็ต้องมีการเปลี่ยนสาย แต่โดยเฉลี่ยเราสองคนใช้เวลาประมาณ 50 นาที ก็จะถึงสถานีรถไฟฟ้ากั่งเซี่ยเป่ยสถานีปลายทางของเราในวันนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะเป็น rush hour นะคะ ที่คนกำลังจะเริ่มเข้างานกัน ก็คนค่อนข้างจะหนาแน่นนิดนึงแต่ตอนที่เราสองคนถึงเนี่ยก็เกือบจะ9โมงอะค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยลงไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย ถ้าเป็นช่วงเวลา 8 โมงนี่ทั้งเบียดทั้งเสียดเลยค่ะ ด้านบนเพดานที่ทุกคนเห็นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินเลยค่ะไปผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาถ่ายรูปกันนะ เขาจะเรียกว่าเซินเจิ้นอายหรือว่าเซินเจิ้นจือเยียตามเสาหรือราวบันไดนะคะ ก็ยังมีฟังก์ชันเสริมก็คือทุกคนสามารถสแกน QR code เพื่อเวลาถ่ายรูปก็จะมี pop-up น่ารักน่ารักขึ้นมาได้สโลแกนของที่นี่นะคะ อาหารอร่อยเครื่องดื่มอร่อยแล้วก็สนุกไปและนี่คือประตูสู่ความอร่อยของเราในวันนี้นะคะ ประตูที่2ถึง6
นี่เลยทุกคนข้างในสถานีร้านของกินเยอะมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ร้านที่หนึ่งดีกว่า
ร้านที่ 1 ของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นร้านที่กำลังนิยมแล้วมีแฟรนไชส์หลายสาขาหลาย ๆ ที่มาก ๆ เลยค่ะ ทั่วเซินเจิ้นชื่อว่าร้านเสี่ยวหยางเซิงเจียน เมนูเด็ดที่มาแล้วทุกคนต้องสั่งนะคะ ก็คือซาลาเปาทอดกึ่งนึ่ง เราก็จะเห็นว่าคุณพี่ในครัวนี่นะคะ ก็จะพับแป้งรีดแป้งแล้วก็ห่อกันแบบสด ๆ เลย เราก็จะนำไปทอดในกระทะที่อยู่ด้านหลัง ร้านอาหารในประเทศจีนส่วนใหญ่ตอนนี้เลยนะคะ มักจะทำกันเป็นครัวเปิดแบบนี้เพื่อให้คนได้เห็นด้านใน ร้านนี้เมนูก็ไม่ได้หลากหลายนะคะ เน้นทำเร็วเสิร์ฟเร็ว เพราะช่วงเที่ยงก็จะเป็นช่วงพักกลางวันคนก็ค่อนข้างหนาแน่น วันนี้เมนูที่เราสองคนสั่งก็จะเป็นเซต B นะคะ ก็จะเป็นเส้นหนึ่งถ้วยเกี๊ยว4ลูก นี่เลยค่ะ ได้มาแล้วซาลาเปาหรือว่าเกี๊ยวทอดของเรานะคะ4ลูก ส่วนอันนี้นะคะเป็นน้ำชาเขียวกลิ่นข้าวที่หอมมากๆ นี่คือยังไม่ได้กินแต่ก็คือหอมเตะจมูกเลย
มาทุกคน
เอาเลย
อุ้ยร้อน
อยากใช้มือนะแต่ร้อน
อยากให้ทุกคนดูไส้อะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นไส้ปู
ใช่ใช่แต่เดี๋ยว
เนื้อปู
อ่ะงั้นเราขอแบบตะเกียบแหวกก่อนนะ
ปะทะกับความชุ่มฉ่ำแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ บวกกับความร้อนที่เพิ่งขึ้นจากเตา ยังไงยังไงสาวไหนเล่าซิ
อืม เป็นไงคะแม่
ทุกคน เป็นน้ำซุปนะ อร่อยนะ อร่อย กำลังดีเลย จะแบบ ความน้ำซุปความอะไรเงี้ยแล้วก็พื้นข้างล่างอ่ะคือตัวโตเกียวข้างล่างก็จะกรอบกรอบกรอบเลย ข้างบนก็จะแบบ เหมือนนุ่มๆมันอ่ะ
อุ้ยอันนี้น้ำซุปเป็นสีขาวทุกคนอ๋อกุ้งแต่เห็นส้มๆ
อ๋อใช่ อันนึงกุ้งอันนึงเนื้อเนาะ
อืมกุ้งขอโทษนะ รส
อร่อย
ร้อนจริงค่ะ แม่ กุ้งสดมาในนี้คือเยอะมาก
ตัวใหญ่มาก
โหอยากถ่ายให้ทุกคนดูเลยอ่ะ
ขอชิมก่อนนะขอชิมเลยนะ
ได้ได้ได้
คนก่อน
ไม่รู้เขาใส่น้ำลวกเส้นให้เราหรือเปล่าเนาะ
นั่นแหละใช่แซ่บ เปรี้ยวเค็ม แบบนั้นเลยก็คือมันเหมือนมันเปรี้ยวน้ำส้มสายชูอะ
หมักหมึก
อารมณ์เปรี้ยวน้ำส้มสายชู ใช่ไหม
อืม
ใช่ปะ
ไม่แน่ใจว่าใส่น้ำส้มสายชูแบบขาวหรือว่าจิ๊กโชว์
มันเป็นน้ำส้มสายชูดำอะ
อ่ะเนี่ยประเทศ
เออใช่ใช่
จิ๊กโชว์เนาะเพราะว่ากลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์เนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เส้นแบบเหมือนเป็นเส้นมันฝรั่งเนี่ยใช่ปะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ปะมันจะหนึบหนึบ
ใช่เส้นมันจะหนึบๆคล้ายๆเหมือนถ้าจะเข้าใจง่ายๆก็เหมือนอารมณ์วุ้นเส้นเส้นใหญ่ๆอันอย่างนั้นเลย
อ่ะชิม อืม อืมหนึบ หนึบแบบเยอะไหมคะ
เดินทางกันต่อนะคะ ไปร้านถัดไป ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะมีร้านอาหารอีกมากมาย ฝั่งซ้ายจะเป็นร้านหมูตุ๋นฝั่งขวาจะเป็นปลาผักดอง ส่วนอันนี้ก็ไม่ใช่อะไรอื่นแบบที่ทุกคนคิดละค่ะ มันคือฟิตเนส ที่กระจกใสกริก อารมณ์แบบกินเสร็จแล้วมาได้นะเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย พอหันไปอีกฝั่งเท่านั้นแหละ อาหารคลีนจ้าถามว่ามันจะทำให้เรารู้สึกผิดขึ้นได้ไหม
ทุกคน
ก็ไม่นะ ไปกันต่อดีกว่า พอเดินผ่านประตูจากโซนที่เรากินกันเมื่อกี้นะคะ ก็มาถึง
จือเหนียนะคะ มีมาแล้ว20 ปี แล้วก็ ทางประเทศจีนอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแฟรนไชส์1,000 กว่าสาขาทุกคน
โอ้ย
ป่ะ
ไป
นี้ก็จะเป็นโซนเครื่องเคียงนะคะ ที่สามารถตักได้เองเลย
แม่เป็นแบบ feel บุฟเฟ่ตักเอาเลยจ้าอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ก็อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่เป็นแบบคล้ายๆถั่วฝักยาวดองมันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆอ่ะเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นไชเท้า
อืม
แล้วก็มีถั่วลันเตาด้วย
อันนี้น่าจะเป็นเค็มๆแม่
นะ ใช่แล้วก็ พริกน้ำมัน
น้ำใช่
นั่นแหละ
อันนี้
อันนี้เป็นถั่ว
ถั่ว
พีเคนใช่ไหม ถั่ว
มะถั่ว
ลูกไก่อย่างนั้นไหมอารมณ์นั้นไหม
ไม่แม่ถั่ว ต้นหอม
ต้นหอม
ผักช
ผักชี
ี
แล้วก็ น้ำ ช่วยตัวเองนะจ๊ะแก้วอยู่ตรงนี้ อย่าลดนะหนู
อันนั้นน่ะก็คือมีชื่อเสียงเหมือนกันข้างบนมันจะเป็นเหมือนเอาหมูอะไปรวนกับผักผักดองอ่ะ อ๋อใช่อันนั้นก็อีกแบบหนึ่งแต่ว่าคือส่วนตัวแบบว่า
อ๋อ
เราลองกินไอ้นี่กว่า origin แบบเขาเรียกว่า original หยวนทาง
โอเค
อืม
มาแล้ว มาเอาช้อน <laughs> เออเรามีความแบบ อ่ะโอเคใส่ไหมอันนี้เป็นผัก ต้นหอมผักชีแล้วก็มีถั่วโอเค
ดี
อืมอร่อย อร่อย
เค็มแล้วแบบเหมือนมีหวานตามแบบ
ใช่
หวานแบบเนื้อไก่หรือเปล่า
ใช่เพราะมันรู้เลยว่ามันเป็นซุปเหมือนซุปกระดูกจริงๆอ่ะ
เนาะ ดี
อืม
ดีงามอันนี้เหมือนเลยเหมือนคุณหมิง
อ๋อเหรอไม่เคยไป
คือนี้ คือนี้เคยไปเรียนที่คุนหมิง
อ๋อ
และอันเนี้ยก็คืออาหารขึ้นชื่อของคุนหมิงก็คือกั่วเฉียวหมี่เซียน
อ๋อ
แล้วเขาก็จะเรียกว่าทูจีหมี่เซียนก็คือไก่บ้านเป็นซุปไก่บ้าน feel แบบเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสบ้านเราเลยแบบกินแล้วแบบเออเป็นก๋วยเตี๋ยวอย่างหนึงที่แบบไม่ติดน้ำมันอ่ะแม่ไม่มีน้ำมัน
อ่า สดชื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ๋อ
เพราะก๋วยเตี๋ยวของจีนส่วนใหญ่จะแบบใส่น้ำมันเนาะอืม
แต่น้ำมันใช่ใช่
อันนี้ก็จะแบบรสนี้เลยดีเลยเนาะ
อ๋อ จริงอันนี้คือเหมือนเห็ดหูหนูดำ
อืม
อันนี้ขอนอกเรื่องนะคะ
อ่า
เส้นคีบยากมาก
<laughs> มันลื่น
อืม ไก่บ้านจริง
ไก่บ้านจริงใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวจะบอกคำศัพท์ให้ คำศัพท์คำว่าไก่บ้านก็คือทูจี
อืม
ถูจีนี่คือทางเหนือนะเขาจะเรียกกันว่าถูจี หรือเปล่าแต่ว่าทางใต้อะเขาจะเรียกเปิ้นจี
อ๋อ อ๋อเหรอ
มีสองแบบไม่รู้ว่าแบ่งเหนือแบ่งใต้ไหมแต่ว่ามาตอนแรกอะที่เรียนคุณหมิงก่อนทางคุณหมิงก็ทางใต้เนาะเขาจะเรียกเปิ้นจี
อ๋อ
แบบว่า ไก่บ้านแต่ว่าไปอยู่ทางเหนือมาเขาเรียกว่าถูจี
แต่อย่างคือที่บ้านสามีเราเนาะจะเป็นคนฝูเจี้ยนอย่างฝูเจี้ยนเนี่ยก็จะอยู่ทางตอนล่างๆนี่แหละแต่จะค่อนไปทางเหมือนนิดนึง เขาก็จะเรียกถูจีนะ
ถูจีเหมือนกันใช่ไหมอืม
คือที่บ้านสามีก็เรียกถูจี
อื
โอเค
ม
ไปกันต่อกับร้านถัดไปนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ขายเนื้อตุ๋น มีทั้งข้าวแล้วก็มีทั้งเส้นนะคะ ร้านโดยรอบก็จะไม่ใหญ่นะคะ แต่จัดพื้นที่ค่อนข้างดีเลยค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะพามากิน เนื้อตุ๋นนะคะ เป็นเซตนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ38หยวนนะคะ ก็จะมีน้ำโซดาเนาะแล้วก็มีเนื้อตุ๋นมีข้าวแล้วก็มีกับ จักมา
ในหม้อเนื้อตุ๋นก็จะมีแครอทกับมันฝรั่ง เสิร์ฟมาพร้อมน้ำซุปตุ๋นและราดด้วยน้ำมันพริก รสชาติก็จะเค็มๆเผ็ดปลาย เนื้อตุ๋นมาเปื่อย ข้าวสวยหุงนุ่มกำลังดี ส่วนมันฝรั่งกับแครอทก็เปื่อยนุ่มเลยค่ะ ผักกาดของจีนจะมีความกรอบหวาน ส่วนตัวเราสองคนค่อนข้างชอบเลยค่ะ ร้านนี้คือเอาผักไปลวกน้ำแล้วก็ราดด้วยซอสแล้วโรยด้วยน้ำมันพริก มีความเค็มๆเผ็ดนิดๆ อร่อยดีค่ะ กินกันไป3ร้านแล้วขอเดินย่อยหน่อยนะ สถานีรถไฟฟ้าที่นี่มีตู้คีบตุ๊กตาที่ไม่ธรรมดานะเธอ
มาอยู่ที่จี้เถียก็มีนี่นะที่คีบตุ๊กตาแล้วแบบดูงานเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ร้านคีบตุ๊กตาที่เซินเจิ้นเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ มันทั่วทุกที่ไปหมดเลย แล้วตุ๊กตาในตู้ก็หลากหลาย มีให้เลือกทุกแบบทุกสไตล์ทุกรุ่น ทุกไซส์ทุกค่าย ก็คือถ้าเราจะเล่นเราก็ต้องไปซื้อเหรียญของเขา แล้วแต่บางร้านนะคะ บางร้าน 10 เหรียญก็จะใช้เงิน 10 หยวน แต่ถ้าเราจะแลก 100 หยวน เราอาจจะได้ 120 เหรียญแล้วแต่ร้านเลยค่ะ และตู้ก็จะใช้เหรียญไม่เท่ากันแล้วแต่ความเล็กใหญ่ของตุ๊กตา แล้วมีแบบที่คีบเอาคะแนนแล้วมาแลกของขวัญด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วอยากจะลองก็มาลองกันได้นะคะ มีให้เลือกเยอะมากเลย
น้องเนย
สายเนย
อ่ะย่อยกันไปหมดและเมื่อกี้ที่เราไปเดินตู้คีบมานะคะ เราก็มากินไอติมกันดีกว่า วันนี้เราเลือกกินไอติมของ KFC นะคะ เห็นหน้าร้านเขาแปะป้ายไอติมช็อกโกแลตเอาไว้ ก็มาเตะตาเราสองคนสิจ๊ะ ที่จีนส่วนใหญ่เวลาสั่งอาหารก็จะต้องสแกน อย่างร้านนี้ก็ไม่มีเคาน์เตอร์รับออเดอร์ ก็มีช็อกโกแลตล้วนกับ two-tone ให้เลือก เราสองคนเลือกช็อกโกแลตล้วนสิจ๊ะ กดสั่งทันที ตอนกดสั่งก็ต้องเลือกร้านให้ถูกนะคะ ไม่งั้นออเดอร์เราจะไปอยู่สาขาอื่นได้ เคยนะ ไม่ใช่ไม่เคยเสียเงินฟรีเลยเรา กดสั่งแล้วก็จะได้เลขใบเสร็จมาแบบนี้นะคะ เราก็ไปบอกพนักงาน พอพนักงานยืนยันออเดอร์เรียบร้อยแล้วก็จะไปกดไอติมให้เราเลย
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวไม่กินหวานไม่ได้นะ
ใช่ค่ะสายหวานอย่างเรา อืม ดี
เขาว่ามันดีนะ มันรสชาติมันเข้มข้นเจ้มจน
หลังจากที่เราได้กินไอติมกันไปแล้ว เราก็เดินตามกลิ่นมาจนมาเจอร้านเบเกอรี่ร้านนี้นะคะ แล้วมีให้เลือกหลากหลายมาก เป็นร้านขนมปังที่อบสด ครัวซองเอย มัฟฟินเอย ถึงเนยถึงช็อกโกแลตถึงน้ำตาลที่สุด เมนูดังของเจ้านี้ก็จะมีหลากหลายมาก เป็นร้านเบเกอรี่ที่เราสองคนแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครมาที่จีนแล้วอยากจะกินเบเกอรี่อร่อยๆคือต้องร้านนี้ ราคาไม่แพงรสชาติดี สามารถซื้อชิมได้ทุกอันค่ะ ไม่ต้องลุ้นเลยว่าอันไหนจะไม่อร่อย บางอย่างนะคะ อย่างเช่นมัฟฟินก็จะเป็นซื้อ 2 แถม 1 นะคะ มี 2 รสชาติให้เลือก มีช็อกโกแลตแล้วก็เป็นรสบลูเบอร์รี่ ส่วนบางตัวก็จะขายแบบชั่งน้ำหนัก มาลองชิมกันได้นะคะ อร่อยทุกอย่าง กินเค้กคอแห้งแล้วก็ต้องล้างด้วยชาไข่มุก
นี้ของอายเป็นชามัทฉะ
ร้านนี้ดังเรื่องไข่มุกมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็เขามีคอนเซปต์ด้วยร้านนี้ เขาเขียนว่า做女儿也放心喝的珍珠奶茶ก็คือ เป็นชาไข่มุกที่ไว้ใจให้ลูกสาวกินได้แสดงว่าชาไข่วัตถุดิบของเขาต้องดีถูกไหมแม่เราถึงแบบกล้าให้ลูกกิน
เขากินครั้งแรกนะร้านเนี้ย
จริงป่ะ
ไม่เคยกิน
เป็นไงบ้างแม่
ไข่มุกหอมมากหอมชาไอ้น้ำตาลทรายแดงอะค่ะ มันถึกมาก อร่อย
อันนี้คือเราสองคนสั่งเป็นแบบว่าเวยถางนะใช่ไหมเวยเถียน
ของไอเป็นเวย์เทียนของเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่ม
อืม
เพราะว่าเขา รู้อยู่แล้วว่าในไข่มุกมันจะมีน้ำตาล
อืม
ก็เลยแบบลองชิมแบบเนี้ยแต่หอมอร่อยกำลังดีสำหรับเขานะ
อันนี้หวานน้อยก็คือ หวานอยู่
เพราะว่าในไข่มุกมันมีน้ำตาลไง
มีน้ำตาล
ตอนนี้แอบเห็นด้วย
แม่ให้กี่คะแนนแม่เต็ม10
เขาให้ 9เขาขอหักเรื่องกลิ่นชาที่มันไม่ค่อยชัด
ใช่ไหม
สำหรับของเขานะกลิ่นชายังไม่ค่อยหอมคือหอมแต่ไม่ชัดเท่าไหร่
ของอายก็ให้9เหมือนกันเพราะว่าก็เรื่องเนี้ยคือกินร้านเนี้ยหลายครั้งแล้วแล้วก็สั่งมาหลายชามาก ชานมไข่มุกธรรมดาแหละแล้วก็ชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยทุกอันก็คือแบบตัวกลิ่นที่เป็นชาแต่แบบ
จะจางๆใช่ไหม
จางๆเหมือนเขาจุดเด่นเรื่องไข่มุกกับแม่หรือว่า เขาจะให้ตรงคอนเซ็ปต์เพราะว่า ชาไข่มุกที่ลูกกินได้ก็เลยไม่เข้ม หรือเปล่าแม่
ได้หรออ๋อให้เด็กกินอย่างเงี้ยใช่ปะ
หรือเปล่าแต่คนจ่ายเงินผู้ใหญ่นะ
วันนี้ที่เราสองคนพาไปกินก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สถานีนี้ยังมีของอร่อยอีกเยอะแยะที่เรายังไม่ได้ไปลองกัน อีกทั้งทางด้านนอกนะคะ ก็ยังมีคอร์ตที่สำหรับเล่นแบดมินตันแล้วก็ฟุตซอลได้ด้วย คลิปหน้าเราสองคนจะพาทุกคนไปชิมของอร่อยที่ไหน ยังไงติดตามกันด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย